มันญี่ปุ่นพี่น้อง มันญี่ปุ่นมื้อนี้ โซนทางนี้ มันแดงกิโลละ 30 บาทเลยเด้อครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นหมากกระเทียม กระเทียม หอมใหญ่ซั่นนะ หอมแบ่งก็มีครับผม บรรยากาศยามเช้าตลาดนัดไทยลาว มื้อนี้ผม 4 แยกพามาเบิ่งของอยู่ของกินพี่น้อง มื้อนี้ผมมาได้จักสิเงียบๆ มา ผมมาวันพฤหัสครับผม ที่จริงตลาดมีอยู่ 2 วัน มีวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะ บ่ว่าสิเป็นมัน หมากพริก หมากเขือครับผม โซนทางนี้ ของอยู่ของกินมันหลายเด้ ผักคะน้าว่าซั่นนะครับ ของอยู่ของกินเพิ่นหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ของอยู่ป่าก็มี โอ้ ถ้าแม่ได้หยังกินเนาะ โอ้ อาหารการกินพี่น้อง หลายแฮง อาหารการกิน บ่ว่าสิเป็นไข่มดแดงครับ ไข่มดแดง มะแรง หนูนาพี่น้อง เต็มเลย หนูนาของนาเรา หนูนาก็มีครับผม พี่น้อง โซนนี้จะเป็นพวกตะกร้า ติบข้าวงามๆ พี่น้อง ตลาดนัดนี่ ติบข้าวงาม มีหลาย มีหลาย แล้วแต่ไซส์ครับ บางไซส์ก็หลายๆ มันใหญ่ๆ ก็มี ใส่กระติบข้าวลงไปวัด บ่ว่าสิเป็นพวกตู้พาข้าวก็มีครับพี่น้อง ตู้พาข้าวงามๆ เด้ ใบบักใหญ่ๆ เด้ ราคาหลายบาทอยู่ ปลาตัวปลาหน่อยพี่น้อง ปลาหลายเด้ ปลาของอยู่ของกิน เพิ่นได้ว่าจะเป็นไข่มดแดง หมากหอย หวายอ่อนๆ กำลังมาก็มีครับผม หวายอ่อนๆ เพิ่น บ่ว่าจะเป็นหวาย เป็นเผือกครับผม ส่วนตัวนี้ เผือก เผือกอ้อยครับพี่น้อง เผือกอ้อยก็หลาย มีหลาย เผือกพี่น้อง เผือก บ่ว่าจะเป็นเผือก เป็นหวายอ่อนๆ โอ้ หนูหวายพี่น้อง ผู้ใดเคยกินนี่ครับ หนูหวายเพิ่น บ่ว่าจะเป็นหนูหวาย หมากกล้วยครับผม หน่อไม้ แหนงหน่อไม้อ่อนๆ ก็มีเด้ แหนงหน่อไม้เพิ่นงามๆ เลยครับผม แหนงหน่อไม้ บ่ว่าจะเป็นหมากหลอกผัก ไข่ก็มี ไข่ส่วนใหญ่เป็นไข่ห้าง ไข่เวียดนามพี่น้อง ไข่เวียดนามลูกละ 10 บาท ก็ของอยู่ของกิน มื้อนี้ผมมาเงียบๆ พี่น้อง ตลาดมื้อนี้เงียบแฮงอีหลี แต่ว่าของพ่อค้าแม่ค้าก็มาหลายอยู่ ปลาค่อตัวใหญ่ๆ เลยครับผม ปลาค่อ ปลาค่อนาตามธรรมชาติกิโลละ 100 กว่าบาท ว่าซื้อข้าวโพดเท่านี้ ข้าวโพดหลายแฮง ส่วนข้าวโพดหน่วยบักใหญ่ๆ เลย ผมซื้อเมื่อหมู่บ้านเมื่อก่อนกิโลละ 8 บาทก็มี แล้วแต่บางเจ้าเด้อพี่น้อง บางเจ้าเพิ่นก็ขายแบบ มันขายบ่คือกันจังซี้นะครับ นางจักจั่นครับผม นางจักจั่น บ่ว่าสิเป็นนางจักจั่น เป็นอันแมงแคงข้อ แมลงรวมเป็นจาน จานละหนึ่ง เป็นกองกองละ 100 บาทก็มี บ่ว่าจะเป็นหลอกผักครับผม โซนทางนี้พี่น้อง น่องงัวน่องควายก็มี กี้ก็มีครับผม บักหอย ส่วนใหญ่อาหารตามแบบตามฤดูกาลเฮานี่แหละครับ พี่น้อง ส่วนใหญ่จะเป็นปลาแบบปลาแม่น้ำโขงเลยนะครับผม บ่ว่าจะเป็นหมากพริกครับผม หมากพริก มะเขือ ผักหอมจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ของอยู่ของกินก็เป็นตะไคร้นะครับ
แต่แม่เจ้าคนหลาย ตะไคร้ มองได้หลายตัว ต้องมีแต่ปลาเนี่ยเนาะ หลายมองนี่
โอ้ย เนาะ กล้วยสดๆ เลยพี่น้อง ของอยู่ของกินของเฒ่าแม่เรา ปลาแม่น้ำโขงสดๆ เลย ของอยู่ของกินพี่น้อง คั่วให้สดเลย โอ้ย
อันนี้บอก
มีแต่สะออนพี่น้อง สะออนปลาแก้วครับผม มีทั้งปลาแก้ว หมากเกาลัดครับผม ส่วนท่านพี่น้อง กะปูนา ไข่แมงแคงคอนะครับผม แมงแคงคอ บ่ว่าจะเป็นกะปูแดงครับผม กะปูแดง ปลาค่อ โอ้ย ปลาค่อเรา โพดโพยิ่งพี่น้องเอ้ย ปลาค่อเพิ่น บ่ว่าจะเป็นเต็มเลยเด้ กะละมังของหนาเรา ปลาค่อ ปลาตองซั่นน่ะ ผู้ใดอยากได้ปลาครับผม ส่วนทางนี้ปลาตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับผม หนังเค็ม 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 ทั้งหนังเค็ม ทั้งไข่มื้อนี้ ไข่พ่อค้าเพิ่นเอามาหลาย เห็นขายดี เพิ่นแฮงดุดมาหลายพี่น้องเลย ของอยู่ <laughs> ของกินพี่น้องทางบ้านโกสิมครับผม พี่น้องเพิ่นเอามา มะกอกถุงละ 10 บาทพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ช่วงนี้ จนว่ามันเบิดเด้ หนูนาเต็มเลยพี่น้อง หนูนา ผู้ใดอยากได้หนูนา เนื้อหมูป่า เนื้อหมูป่าก็มีครับ เนื้อหมูป่า ลูกเขียดที่เพิ่นลวกมาแล้วก็มีสินะครับผม ผักกะเหล่าช่วงนี้หลายแฮง ผักกะเหล่านางจักจั่นสินะครับผมพี่น้อง เป็นกอง ขายเป็นกอง กองก็ โอ้ย บ่สิเป็นปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาเนื้ออ่อน ปลารส หนังเค็มครับพี่น้อง ผมมาตลาดยามเช้าๆ นี่มันยามสายๆ มานี่ ตลาดเพิ่นอยากบ่าย เพราะว่าผมมาสายหน่อยจักหน่อยนะครับผม เป็นบรรยากาศเลย บ่ว่าจะเป็นหนังเค็มที่เพิ่นต้ม หนังควาย หนังที่เพิ่นต้มเป็นอันนี้จีมาแล้ว หน่อไม้ เห็ดฟาง บ่ว่าจะเป็นเห็ดฟาง เป็นเทา เป็นหอย เป็นกุ้งครับผม ส่วนทางนี้หมากพุทราพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินหลายหลายเด้ เป็นบรรยากาศมื้อนี้ 4 แยกพาพี่น้องมาเบิ่งของอยู่ของกิน บักหอยก็แบบตามฤดูกาลเพิ่นเลยครับผมพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นบักหอยเทา ช่วงนี้ผู้ใดอยากได้เทา ตลาดนัดไทยลาวนี่ก็มีหลายครับผม เทาเป็นกองๆ มีบักหอยลูกตอนนี่นะครับพี่น้อง
บ่ได้เสียเงินก็บ่ไปละวะเนาะ
ของอยู่ของกินก็แบบตามฤดูกาล บ่ว่าสิเป็นเขียดอีโม่ เขียดน้อย เขียดใหญ่ก็มีครับผม ส่วนที่เป็นเขียดนะครับผม เป็นถุงใหญ่ เป็นเขียดนะ เป็นเขียด เป็นปลา เป็นเห็ด เห็ดบดครับผม ส่วนทางนี้เห็ดบด เพิ่นเห็ดบด ดอกผักไปจั่งซั่น นอนปลาขาวว่าจะปลาไปเต็มถังเลยพี่น้อง เพิ่นน็อกน้ำแข็งมาเลย ว่าสิเป็นปลาดอกผักกะเหล่าเป็นมัดเลย ดอกกะเหล่าเป็นมัด มัดละ 20 บาท มัดละ 10 บาทก็มีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ไซส์สินะครับ ปลาที่เพิ่นใส่เอาขี้ออกมาแล้วก็มีครับผม
แปลกว่ามาว่าอย่ามาต้อน ว่าอย่าเอาความเมื่อ
หลายแฮงพี่น้อง ของอยู่ของกิน ว่าสิเป็นเผือกก็มีพี่น้อง เผือก เป็นเผือก เผือกหลายๆ ปลาแห้งจังซี้นะครับผมพี่น้อง บักหอย สะออนแต่บักหอยเพิ่นไปขัวมานะครับ ผักไผ่ ผู้ใดเอาผักไผ่สุดใดเพิ่นเอาไปกินกับ เอาไปใส่กินกับมันนั่น เอาไปลวกกินกับป่น ว่าไปกินกับข้าวปุ้นก็ได้ครับ ปลาค่อ ปลาค่อมันส่วนเท่านี้ ปลาค่อแบบปลาตามธรรมชาติเลย ว่าจะเป็นน้องงัวครับผม น้องงัวน้องควายก็มีพี่น้อง ปลาไหลพี่น้อง ผู้ใดเคยกินนี่เนาะ ปลาไหล ผู้ใดเพิ่นเอาไปอ่อง ปูนาที่นอกน้ำแข็งมาแล้วก็มีพี่น้องเอ้ย เขียดอีโม่นำ
เขียดนาเด้อ เขียดนาเด้อ เขียดโม่เด้อ
เขียดนา เขียดโม่ เขียดนา เขียดโม่ เฮ็ด 50 บาท 50 บาท
หลายแฮง แม่ค้าเท่านั้น แม่ค้าหลายกว่าลูกค้านี่นี่ หลายแฮง โอ้ย ขนมข้าวต้มของข้าแม่เรา เบิ่งบรรยากาศสดๆ ตลาดนัดไทยลาวพี่น้อง สี่แยกพาพี่น้องมาเบิ่งของอยู่ของกินครับ ตามฤดูกาลเลย หลายแฮงครับผม บ่ว่าสิเป็นขนมครับ โอ้ย อีแม่มื้อนี้ ของหวานขนมข้าวต้มของเรา มีเบิดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นบักหอยจังซี้นะครับผม เบิ่งบรรยากาศของอยู่ของกินมื้อนี้ สี่แยกพาพี่น้องมาเบิ่งหน้าร้านกับ บ่ว่าสิเป็นข้าวจี่ปาเต้พี่น้อง ข้าวจี่ปาเต้พี่น้องทางเมืองลาวเพิ่นเอามาขายจังซี้นะครับผม เบิ่งบรรยากาศสดๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย คึกคื้นหลาย คนหลาย ยามสายๆ มาพี่น้องเพิ่นแฮงมาหลายอยู่นะครับ บักพริกบ่พี่น้องเอ้ย ส่วนเท่านี้ บักพริก บักหอมใหญ่ครับผม ส่วนบ่ว่าจะเป็นผักแบงพี่น้องเอ้ย บักพริก บักพริกเริ่มอยากลงแล้วพี่น้อง บักพริกเริ่มอยากลงแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนบักพริกราคาอยากลง แต่ก่อนนี่ โอ้ย โลละเกือบ 200 พี่น้อง แต่ตอนนี้ลง 100 กว่าบาทอะ บางเจ้าก็ 120 ครับผม บ่ว่าสิเป็นบักตะลัดพี่น้อง ใกล้สิฮอดงานธาตุ บักกะลัดก็เริ่มมีหลายตลอดครับ ตลาดนัดธาตุพนม หนูนาพี่น้อง ผู้ใดเคยกินหนูนา แมลง แมงจีซอน บ่ว่าจะเป็นเห็ด บักหอย เป็นเผือกครับผม โซนเท่านี้เบิ่งบรรยากาศของอยู่ของกิน เผือกสิหลายพี่น้องเลย พี่น้อง สี่แยกพามาเลาะตลาดนัดไทยลาวซ้ำนี่แหละครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม